DEKJOI The Movie ภูมิใจเสนอ
ในวันที่สายไป
เมย์ มึงสัญญาได้มั้ย ว่าถ้าเข้ามหาลัยแล้วอะ มึงจะยังเป็นเพื่อนกับกูอยู่
โอเค กูสัญญา
อะไรไองานอีเวนต์ปะ
อีเวนท์ที่จะจัดวันศุกร์ปะ
ใช่วันศุกร์นี้
โอ้ยเลิกคุยเรื่องงานเถอะเหนื่อยอ่ะ เอ้ยหิวอ่ะงั้นเย็นนี้เราไปกินหมูกระทะกันปะ
ไปดิไปดิ
ไปปะไปไหม
อืมงั้นเย็นนี้นัดกันนะโอเคเจอกันร้านเดิม
ได้โอเค โอเคร้านเดิมดิว
โอเคดีล
ดิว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 
มา ดีลนะ
อ้าวใครอ่ะ
เพื่อนเก่าสมัยมัธยมอ่ะช่วงนี้ทักมาบ่อยสงสัยเหงามั้ง
โอ้ยต่างคนต่างโตแล้ว เดี๋ยวไปซีเรียสเลย
เออช่างมันเถอะเนาะ
อืม
ไปกินหมูกระทะกันดีกว่า
ไป
ฮัลโหลค่ะ
เมย์ทำใจดีๆนะ พายเขา รถชนเมื่อคืนอ่ะ ตอนนี้อยู่วัดวานบุญ
โอเคไหม
จะเผาเย็นนี้ต่อ
อะอะไรนะคะพี่กรณ์
พายเขาเสียแล้ว ตอนนี้อยู่ที่วัดวานบุญ ขอบคุณที่มานะ พายคงดีใจมากอ่ะ เขาพูดถึงเมย์บ่อยมากเลยนะ
หนูหนูขอโทษนะพี่กรณ์ที่ช่วงนี้หนูไม่มีเวลาสนใจมันเลยอะ
ก่อนเกิดเหตุอ่ะ พายก็พิมพ์แชททิ้งไว้ เหมือนจะพิมพ์ถึงเมย์แต่ยังไม่ได้ส่งอ่ะ
เมย์ขอโทษนะพาย
ฉันยังจำได้ทุกเรื่องราวมันหนังที่ฉายซ้ำๆถ้าให้พูดว่าลืมได้แล้วคือคำโกหกทั้งนั้น พยายามไม่คิดถึงเธอแต่ทำไม่ได้สักครั้ง ฉันไม่เคยจะลบเธอไปจากใจ ฉันมีเรื่องอยากบอกให้รู้แต่เธอไม่จำเป็นต้องรู้ ชีวิตฉันวันนี้มันเป็นอย่างไร
เมย์ มึงสัญญาได้ไหม
โอเค กูสัญญา
อยู่ได้แล้ว อยู่โดยที่ฉันไม่มีเธอได้แล้ว วันนี้ฉันไม่ได้เจ็บปวดกับความเสียใจ แข็งแรงมากพอ แม้ว่าฉันจะยังไม่เคยลืมเธอสักวินาที
หูอย่างดังเลยอ่ะ ราวที่ผ่าน ยะ
ขอบคุณที่มานะ
น้องกูพูดเหรอ
ไปดิไปดิ มึงอะแล้วทำไมไม่พูดแล้วว่า